นี่หอยมา หอยเชอรี่พี่น้อง
ปื๊ดเต็มถาดหนึ่งโลด เฮาสิซุปใส่ดอกสังพี่น้อง
สิซุปพี่น้อง ซุปใส่ดอกสัง อันนี้ก็สิเห็ดกระด้างแม่ใหญ่มุ้ยว่าเอามาซุป
จ้ะ
ใส่กันนี่ล่ะนี่
ตำปลาแห้งกับเห็ดกระด้างจ้ะ
เดี๋ยวไอ้
จั่งได้สิกินเหลือเฮา ซุปหอยใส่ดอกสังจ้ะใส่เห็ดกระด้างพร้อมใส่ปลาแห้งพร้อม ดอกผักกับกะหล่ำดอกกะหล่ำ
น้องโตโน่เอาหอยแครงมาฝากด้วยมั้ย
พี่น้อง จ้ะส้มปลาพอไป ใส่ด่างจ้ะ
หอยก็คักเนาะ
โอ้ยขอยได้หอยหน่วยแบบนี้แบบ ก็หน่วยมันหลายครับ สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม
เฮ็ดแนวกินแลงอีกแล้วจ้ามื้อนี้
ที่ตอนแลงๆพี่น้อง หลังจากที่เข้าไป จมป่ามาแล้ว
ได้แต่บักหอย
นี่หอยมา หอยเชอรี่พี่น้อง
ปื๊ดเต็มถาดหนึ่งโลด
อันนี้ต้มแล้วเด้อ
จ้า
ต้มแล้วนี่ หอยจังสีหน่วยน้อยๆแต่หัวใหญ่เด้อพี่น้อง มันสิบ่จอยเลยเห็นบ่
เอา แม่นจ้ะ เฮาสิซุปใส่ดอกสังพี่น้อง
สิซุปพี่น้อง ซุปใส่ดอกสังนี่คือดอกสังพระเยซูกับแม่ยายมุ้ยไปขึ้นมา
จ้าดอกสังอันนี้ต้มแล้วเรียบร้อยจ้า
ต้มเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็สิเห็ดกระด้างแม่ยายมุ้ยว่าเอามาซุป
จ้า
ใส่กันนี่ล่ะ
เห็ดกระด้าง ก็ต้มแล้วคือกันจ้า
<laughs> ขอย้านบ่แม่นเห็ดอันปลา มีฮอด
<laughs> กาบใหม่
ขอนไม้มานำกาบไม้พี่น้องนี่ล่ะของแท้
เออ
แล้วก็สิเป็นปลาวงแม่ทองปลาป้อมใส่ด่างมาเฮาสิ
จ้า
เอานี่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 แล้วก็ตำใส่กัน
จ้า
เดี๋ยวหอยนี่ก็สิเป็นซอยกันจิ้มออกก่อน
จ้า
เดี๋ยวผมก็สิตำแล้วเฮาสิซุปพริกเด้อพี่น้องพริกสดแต่ว่าเฮาสิจี้สิเผานี่ล่ะ
จ้า จ้าพี่น้องอันนี้เฮาตำหยังแหน่แล้วนี่
ตำไอ้ปลาแห้งกับเห็ดกระด้างพี่น้องนี่
ตำปลาแห้งกับเห็ดกระด้างจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวไอ้
เอานี่ลงมัน
นี่กับหอยเดี๋ยวจะเอาใส่พร้อมกันพี่น้องเฮาก็จะได้ปรุงเทื่อเดียว ตอนนี้ผมสิตำไปนี่มันละเอียดก่อนเพราะว่ามัน พวกนี้มันก็ต้องตำให้มันเข้ากันก่อนครับพี่น้อง มันเป็นเห็ดกระด้างนี่ก็ซ้ำไอ้ไม้แป้นปีกนี่ล่ะ อีหลีพี่น้อง แต่มันหอมเด้
แต่ว่ามันแซ่บหม้องใดเดะเนาะคิดเบิ่งหนึ่งจั่งหนึ่งเนาะ
แม่นๆเขาเจ้าพากินมาซั่น
แต่ว่ามันแซ่บหม้องจั่งใดคั่น
ไม่ใช่หมู่อยากกิน
ก็ส่ำกินอั่นขี้คอนดอก <laughs>
บ่มันก็มีแนวปรุงแหละพี่น้องถ้ากินเฉพาะมันก็ลำบากใจอยู่เด้เนาะ
เออ
เขาเจ้าสิเฮ็ดใส่ไอ้
กับ
บักถั่วบ่
ใส่บักถั่วใส่
สมัยแต่กี้
เงียนใส่บักเขือก็ได้ซุปใส่บักเขือ
ครับ
อ่ะอันนี้ตำก่อนก็ได้จ้ะ เปิดกล้องอยู่ พอละบักอันหอยนั่นแต่เต็มครกพอดีเด่น
แล้ว ว่าหน่อยเนาะ
มันก็หมดโลด
ก็ว่าหมดกันไหม
<laughs>
ก็ว่าหมด
มันสิบ่มีแต่หอยอากลากอยู่ติ <chuckles>
ยามกินก็สิว่าคือน้อยแท้
เออ
ไว้ไปใส่สมุดดิ
ผู้ใดว่าหอยหลายก็บ่ต้องกินดอกหอย
เออ อืม
แม่นบ่ยายมื้ย
เอาหมดใส่กินมันกินอยู่
นั่น เอามาสิตำนี่แหละพี่น้องมันตำใส่กันจั่งซี้ล่ะ
นี่ล่ะพี่น้องซุปหอยใส่ดอกสัง ผู้ใดได้กินนี่อู้ยดีคักแซ่บคักเด้อดอกสังเป็นใหม่ๆ
ปีละเที่ยพี่น้อง
ปีละเที่ย
มันมีปีละครั้ง มันสิบ่มีหลายพร้อมมีหลายมีแค่เป็นพื้นที่พี่น้องบักสัง
แต่บ้านตรงข้ามกันไปนี่ก็บ่มีเด้อพี่น้อง ปากทางรถไปทางนั้นบ่มี <chuckles> อ่ะพี่น้องแกะหอยแล้วเรียบร้อยจ้า
ครับแกะหอยแล้วเราก็เอามาใส่พี่น้อง
โอ้หล่นครกได้พี่น้องบาด จั่งได้สิกินเหลือเรา
บักหลังก็กินบ่เป็นพี่น้อง
<laughs> โอ้ยลืม พี่น้อง ซุปหอยใส่ดอกสังจ้ะใส่เห็ดกระด้างพร้อม ใส่ปลาแห้งพร้อม
ดอกสังพี่น้องผู้ใดบ่ตำก็ได้เด้อพี่น้องเอาเป็นต้มให้มันสุกซื่อๆก็มาซุบเอาช้อนโคลุยเอาโลดก็ได้ แต่ทางนี้เพิ่นว่าตำมันจั่งแซ่บว่าซั้น แต่ถ้าผู้ใดบ่ตำก็ได้พี่น้องบ่เป็นหยัง สิใส่ปลาทูก็ได้ใส่ปลาแห้งปลาหยังก็ได้ที่เรามัก
ปรุงเลย
ป่นเฮ็ดเป็นป่นปลาใส่น่ะพี่น้อง
หอมหอมเด้เนาะเราปิ้งปลาแห้งใส่เนาะมันหอม
แม่นครับ
อ่ะพอแล้วปรุงเลย
เดี๋ยวเราสิปรุงก่อน ว่าตอนนี้คือผมสิใส่พริกทีหลังเด้อพี่น้องเพราะว่าเราสิได้ปรุง
สิได้ตักออกให้แม่มุ้ยก่อน
ส่วนนี้เดี๋ยวสิได้ตักให้แม่ใหญ่มุ้ยก่อน
โอ้ปลาเราอยากเค็มแหน่จักหน่อยอยู่เดะลืมคาวปลาเรา <chuckles>
อื้อฮือเค็มโลดแม่
ปลาแห้งเรา
บ่ใส่เราสิใส่พริกสด
ใส่นี่เด้อ เดี๋ยวใส่หอมพร้อม
ซิมเบิ่งก่อน หอมมันก็สิส่ำเป็นป่นหอมโพดมันถ้าใส่อันนี้ได้ตำอีกรอบอยู่พี่น้อง
เอาคือแตกวื้อๆจั่งซั้น เป็นใด
ได้แล้วครับพี่น้องเดี๋ยวตักให้แม่มุ้ยก่อนส่วนหนึ่ง
ตักออกให้แม่มุ้ยก่อน
แต่ยังไม่กินว่าไปเชื่อไกลไปนี่นะ เป็นไงพวกนั้น ยังก่อน
แซ่บๆพี่น้อง
ไปอันนี้ให้แม่ก่อน นี่เราสิเอาอันนี้ออกไปก่อนเราสิตำบักพริกก่อน
อืม
เดี๋ยวมันสิบ่เข้ากันพี่น้อง พริกมันแตกเราสิกินลำบากเลย
เป็นไงพวกปุ้ยไหวเขาไป ปุ้ยไหวเขาไป พวกปุ้ยไหวมาของไปไหวเขาไป
นี่จะบ่แม่นคนป่วยกินพี่น้อง
<laughs>
บ่แม่นกินอาหารคนป่วยเว้าเล่นซื่อๆเด้อพี่น้องแต่ว่าแม่ใหญ่มุ้ยเพิ่น หมอในสารคามรู้จักเพิ่นหมด ถ้าว่าเรื่องโรงบาลนี่เพิ่นสิไปถูกหมดคุช่องแล้วพี่น้อง ญาติพี่น้องเพิ่นก็สิพาไปเพิ่นก็สิเลยลึงโรงบาลแรง
อย่าว่าเถาะพ่อเอปอมมักไปแต่อั่น พ.ศ. อั่น 50พู้น ไปบัดใดเปลี่ยนแปลงซุเที่ยบ่คือเก่าจักเที่ย <laughs> ไปยามใดบ่คือเก่าเที่ยเปลี่ยนแปลงซุเที่ย
พี่น้อง ของแท้
แซ่บๆโอ้ยพี่น้อง แซ่บๆพี่น้อง เดี๋ยวหาผ้าขาวสู่กินจ้า
ครับผม
อันนี้ลวกผักจ้ะพี่น้องลวกดอกผักกับกะหล่ำกะหล่ำดอกกับกะหล่ำปลีจ้า
ได้ดอกสัง
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันจ้า
มาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คร
สุหอยแช่งเสือดอกสัง
ับสวัสดีครับมื้อนี้
ครับ
สุบอยแข้งใส่ดอกสัง โตโน่ไปเลย
โตโน่ไปทะเลมาเด้อเพิ่นเอาหอยมาจากทะเลมา
โอ้ยอยากหัว
น้องโตโน่เอาหอยแครงมาฝากเลยมาซุปใส่ดอกสัง
พี่น้อง อันนี้ซุปดอกสังจ้า อันนี้ของบ่แม่นคนป่วยอันนี้ของคนป่วยจ้ะบ่ใส่พริก
จ้า
อันนั้นส้มปลาจ้ะส้มปลาพ่อปอมไป ใส่ด่างจ้ะ
เดี๋ยวอื่นจัดจะไปใส่ดังอยู่อื่น
แปลกจั่งใด
อ้าวสนุก หอยแครงหอย
เมนูหยัง
โอ้
ซุปหอยใส่ดอกสัง
เอา
พอกินหอยป่ะเนี่ย
เขียง
กิน
ไม่เคยได้ยิน
เอาเขียงไปคั่วจังเลียเลยพวกนี้
ป๊า ดบ่เคยได้ยินพะนะ
เริ่มหน้าคั่วพร้อมคั่วพร้อม
บ่เคยมีไผกิน
นั่นเห็นบ่
เป็นหน่อยเนาะกินบ่เป็น
บ่เคยได้ยินเลย
แซ่บบ่ไผสุก พ่อใหญ่เป็นไดแซ่บบ่
ร้านมื้อนี้คือแต่งตัว
หอมดอกสังมันหอมดิ
เดี๋ยวกินดอกสังหินมึง
โก้
ส้มปลาก็แซ่บเดะเนาะ
มื้อนี้ลุงสุคือแต่งตัวโก้
เต็มที่เลย
ป้า ยินบ่ล่ะ
เลาเป็นบ่าวเนาะ
นั่นก็
จังโตโก้
พ่อสุกคือแต่งตัวโก้แท้พะนะ
สะบัดเป็นได้โทรโข่งแจ้งโตโก้ดิ
ซุมื้อเป็นไดโน่
ย้อนวัยอะ
เออหย่อนไฟบาก็เป็น
มาเด้อพี่น้องแม่พรแม่พรแม่ดามาเด้อ แม่ดามาเด้อซุปดอกสัง ใส่หอย
อืม จะสิกินจังได
อ้าข่อยใส่ได้หอยหลายถึงเนี่ย
จับหมด
เจ้าซุปหอยได้ดอกสังอันนี้ซุปดอกสังใส่หอย
อืม อืมแม่น
นี่ นี่กลับกันเนาะ
รูปดอกสังใส่หอยก็คักเนาะ
โอ้ยข้อยได้หอยหน่วยบักใหญ่บัด
มันก็หน่วยมันหลายครับ
หอยอ่อนๆหอยมันมีแต่นิ่มนี่บ่
แม่น
หอยหยังอะ
ถ้ารู้เราหอยจั่งซี้แซ่บกว่าหอยตัวใหญ่
แนนตัวนี้มันสิเหนียวตัวนี้มันสิพอดี
เบิ่งคักก็คือจั่งมันสุดใหญ่ก็ส่ำนี้คือกัน
หอยหยัง
อันใหญ่มันเหนียว
เดะเนาะ ซุมอันพันธุ์ตัวนี้แหม
ยายลองหอยหยัง
หอย
หอยปัง
หอยแครง
หอยแครง
โอ้ หอยเชอรี่
หอยแครงซื้อมา2-3 โลมาใส่
<laughs>
เพื่อนมึง
กันนี้ปลาอยากลาบบอกอีปลามาเอาด้วยมีแต่หน่วยพอดีเลย
มากินมากินมาหากินแตะหอยกันได้มา
อยู่นี่บ่ได้ซอย ทิ่มบอกลาบเลย
หอยปัง
เชอรี่
Sorry
หอยปังหรือหอยเชอรี่
หอยปังมันไม่หรอกว่า
ว่ามื้อนี้กินนอนตุโนอยู่มื้อนี้แม่ กินกับปลาแซ่บแซ่บ
แม่น เผาปลามันตัวใหญ่
ไปยังมือก่อนเที่ยว
ไปเล่นน้ำเลย
ไปวันศุกร์ถึงวันนี้แหละ
อืม
จ้า
ก็น่าส้มปลา
เดี๋ยวกินกันนะ ก็เข้มดอกเนาะก็ดี
ทำบ่จักหนาวไปเนี่ยตัวโน่น ขนาดหนาวๆพาไปเล่นน้ำ
น้องกินปีกงามอย่าง
ขนาดตอนสอบน้ำฝนยังเย็นดีแหม
มันลงไปแล้วมันก็บ่หนาว
มันบ่คือน้ำอาบอยู่นี่เด้
ตอนเรายืนทั้งโกมตอนมาท่านลงเลยน่ะมันเป็นที่หนาว
เออ
ลงไหนบ่น้อวะ
น้ำสวยมากลุกเนาะ
ลงไปแล้วมันบ่หนาวอ่ะ
มันเย็น
สวยมากร่ม
มันเย็นพอดี
เอาฟืนไปไว้ถ่าดังไฟผิงกับไว้ดังซ้ำ
ที่เราไก่คนเที่ยว
มันฮ้อน
คนเที่ยวก็ได้
เรื่องว่าเป็นอย่างนี้ว่าดังฟังต้องไปอย่างกันถนนมาใจ
อันใหม่คน
มีแต่คนสิไปฟิงนำนะ
โอ้ยได้ปีใหม่เลย
ใหม่รถ
บอกไปขี่หอดกองไฟมันก็ตกน้ำตลอดคน
อ๋อ กินข้าวอิ่มมาโคตรเลย
เนี่ย
กินข้าวแซ่บได้บ่พ่อใหญ่
แบบนี้ต้มปลา
แต่ขนาดน้ำหนาวๆก็บ่ฮ้อนก็บ่หนาวเนาะ ผักตบมันงาม
มันเห็ดง่ายนะ
เริ่มยังมาลืมหมดดอกไม่กินกับตอมตัวมาโอ้เว้น
ดอกผักตบบ่
เอ้ามีอยู่บ่
อืม
ดอกที่ม่วงๆนี่หลายอยู่ดิ
เอาหมู่มันตุ่มๆ
เอาหมู่มันท่านในบาน
มักมูลบานแล้วมันยัง สนุกกินตัว
จะกี่ห้องไปหาเอานายมันไหม
ยังก่อน
จะเคยไปเอาบ่
มันก็เคยกินเท่าอย่างนี้เลย อะไรจัก
เคยบ่ค่อยสุก
ถึงจะไปว่ากินได้
นั่นเคยกินไม่เคยกินกัน
แต่ว่า
มันเป็นนายน้อยๆต่อไปมันสิไปต่อขึ้นยอดไม้อีก
ต่อของไอ้
มันเป็นนานร้อนก็บัวแล้ว
เอามาลวกแซ่บคือหยัง
ถ้าใบอ่อนบัวโป่งเคยกินอยู่
ใบอ่อนบ่โป่งบ่เคยกินกินแต่หนายมัน
เขาเรียกยังมันเหลือ
ไหลบัว
เคยกิน
ตำกระแซ่บ
นายบัว
อยู่กรุงเทพเขาลวกขายอยู่ตัวนำร้านน้ำพริก
เป็นราคาบ่คักเลยใจตำ
ครับเขาลวกอยู่
เอามาเรียกแม่เฮ็ดหยัง
มันก็กินดี
มาเรียกกัน
นายบัวมันบ่ได้เอาง่ายปานนี้ที่มันได้หมดเอาหุ่นดิ
หมู่เขาเจ้าปลูกขายกับแม่ไปไงมันสิเป็นอันบักใหญ่ได้ปลูกเอาต้นนี้ขายโดยเฉพาะ
เรียกพันธุ์มัน
มีโป่งออกไปยังดินไปโจกกันใส่ดิน
แม่น
ดึงเอาดึงเอา
บัวเขากินหมากบัวอยู่เนาะ
แม่น
ก็ เสี่ยวไม่ใหญ่หมุ่ยเด้อสองแปลงใหญ่ได้งามอย่างนี้ตัว
ผู้ใดเพิ่น เจ้าขวัญผู้ใด
หมกผงหน้าใหญ่สุภาพตัว
ต้องลกมันลกข้างล่างหมู่ที่มัน
สิแม่เพิ่นหวงอยู่ดอกเนาะมันอยู่หน้าเพิ่นเนาะงาม
หนึ่งที่มันยืดในน้ำดินนั่นน่ะ
หน้าผู้ใดเพิ่น
รู้มา
แล้วดินเขาต้องเบิ่งว่าหม้องใดดินเหนียวนี่ มันขาดเด้ เขาต้องเอาดินสีอ่อนๆเละๆรอบ้าน
ปีนั้นเอาไปให้อั่นแพรวพราวเนาะ
มันจะดึงง่าย แม่น
อยู่รอบานนะ ตรง
อ๋อ
เล็มๆ
เพิ่นมาตำเฮ็ดส้มตำ
อืม
เอาไปให้ถุงปุ๋ยหนึ่งตัว พาเพิ่นไปลกเอามื้อนั้นบ่ได้หลาย รุ่นเอาไปเพิ่นอีก
มันได้ดินลมๆจะงาม
แม่น
มันได้ดินแข็งมันจะ
หมู่เด็กน้อยเขาสิกินเป็นกับตำใส่ปูสดเอ้อใส่อั่นปูไอ้กุ้งสดแหม
แม่น
นั่นล่ะ
ยาวสำลีพี่ดิขาพี่ดิ ตะลานน่ะ
เขามาข้อยอีปอมแล้วให้เขามาเฮ็ดตำใส่กุ้งสดให้กิน กุ้งทะเลอะ
แต่ก้อยแล้วว่าอยู่ หนูไปซื้อ20 บาทได้3 อันหนึ่งมันว่า
ยิ่งเพิ่มแพงเด้อ
เราเพิ่นมันเห็นอยู่ตลาดหนองแวง
อืม
ต้องบัวมันสีชมพูจังไง ผู้ดอกสีชมพูไหม
หมูสีชมพูมันนั่นบ่มีหมากเดะมีหมากแต่ว่าบ่มีใน
บัวบูชาบ่
รสชัด
หัวมันยังแซ่บกันอยู่ดิบ่เนี่ย
อืม
โอ
หัวก็เจ้า
้
มาเชื่อม
มาเจียมเป็นขนมแหละ
อืม
อืม
อยากนาที่บัวโป่งบั
ไปเก็บซ้อยมาจากมา
วหลวงนี่ล่ะ
เจียมให้ของหวานมาให้จ้ะ
ถ้าบ้านเฮาก็เอิ้นบัวโป่งบัวน้ำเนาะ กับข้าวกับน้ำเฮาก็
นี่สุกฝากเอาไปฝากหมู่อยู่โรงงานเนาะอีกครั้งเนาะ
หาตามธรรมชาติบ้านเฮาล่ะ
อืม
ปลาเฮาก็ไปหาอยู่หนอง
มื้ออื่นนี่หัวเสียบดินกลับ
<laughs> มื้อนี้เฮากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็
พอมื้ออื่น
ไปแล้ว
สิลาพี่ลาน้องไปใส่มาใส่ก็จังคอยติดตามทีนึงเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ ผมกับผมมุ้ยเฮียมุ้ยพ่อสุขน้องใจคือว่า ท้องเฮาก็สิ กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นแล้ว